ส่งไม้ตะพดมาให้ข้าเถอะสหายข้า ส่งมา
พี่ทิวาช่วยด้วยเรากลับมาเถอะ
ลูก
เรากลับ นี่พี่เป็นอะไรอ่ะ
มา
กัน ไปหาเราก่อนลูก
แกนี่มัน ต้องคอยแทรกทุกเรื่องเลยนะไอ้เวร
ส่งไม้ตะพดมาให้ข้าเถอะพันเทพ เจ้าก็รู้ดีนี่ ว่าเจ้าคนเดียว สู้ข้าไม่ได้หรอก มาร่วมมือข้าสิ เจ้าจะได้เป็นท้าวพญาเวตาลผู้ยิ่งใหญ่ยังไงเล่า
แกต่างหาก ต้องเป็นทาสของฉัน ถ้าฉันยังไม่ตาย แกก็จะไม่มีวันได้ไม้ตะพดไปเว้ย
เจ้าพูดแบบนี้ เจ้าไม่เหลือทางเลือกให้ตัวเองแล้วพันเทพ ได้ ข้าจะให้ ในสิ่งที่เจ้าต้องการ
พี่ชายนี่มันตัวอะไรวะ
เวตาลนะดิ
ลงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฟังก่อนเกิดอะไรขึ้นหนีอะไรมา
สัตว์ประหลาด มันมาจากขุมนรกมันจะมาฆ่าพวกเราไป
ต้องเป็นเวตาลแน่ๆพ่อ
ไปรีบไป ไม้ตะพดเป็นของข้า แกไม่มีวันได้ไม้ตะพดไปหรอก ไม้
พ่อเจ้าจะน้อยใจนะ
หยุดฟันหัวคนหนึ่งสักที
ข้าจะคอยดู ว่าเจ้าจะรักพ่อคนไหนมากกว่ากัน
เฮ้ย
ลูก ลูก ลูกทำแบบนี้ทำไมลูกลูก ไม่ไม่ไม่นะลูก ไม่นะลูก ทำทำไมลูก
พ่อคะ หนูเป็นลูกที่ดีของพ่อหรือยังคะ
หนูเป็นลูกที่ดีของพ่อเสมอลูก พ่อขอโทษนะลูกที่พ่อปกป้องลูกไม่ได้อะ ลูก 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 ไอ้เวตาล แก
BUGABOO INTER